กลับมาแล้วนะครับกับช่อง 8 มวยไทย Super Champ ครับสำหรับไฟต์นี้ผมตื่นเต้นมาก ๆ เลยนะฮะ พิกัด 62 กิโลกรัมครับ เหตุผลที่ตื่นเต้นเพราะว่าคนนี้เลยครับ ผมจะได้เจอกับขาลุยพันไทยศอกคมจากอุบลราชธานีนะฮะศอกของเขาเนี่ยทำคู่ต่อสู้นอนราบกับสังเวียนนี้มาโหหลายต่อหลายรายแล้วนะครับ ในค่ำคืนนี้เจอกับมวยจอมขมังเวทจอมโหดจากกัมพูชาครับ อะไรจะเกิดขึ้นต้องติดตามดูนะครับ แต่ที่แน่นอนครับผม ถ้าใครสามารถน็อกคู่ต่อสู้ได้นะครับ ด้วยท่าเตะก้านคอเข่าลอยศอกกลับ แอนตาซีนมอบให้เลยครับ 10,000 บาท แต่ถ้าจระเข้ฟาดหางรับไปเลยครับ 30,000 บาทเอาละฮะ And now it is time for the next fight of tonight, the fifth fight between Thailand and Cambodia. Let's give it up for Pian Sopa from Cambodia. At 23 years old, with a record of 33 fights, 21 wins. จอมลุยครับ จอมแรก พร้อมปะทะ ฝีมือไม่ธรรมดาแข้งหนักหมัดคม และตอนนี้ครับขอต้อนรับเพชรนรินทร์สันติมวยไทยยิมจากอุบลราชธานี At 27 years of age with a record of 59 fights and 41 wins กำปั้นคนนี้หนักสุดๆ เข่าหนัก แต่ที่สำคัญศอกคมกริบเลยนะครับผม พร้อมลุย พร้อมแลกอาวุธอันตรายทุกลูก และสำหรับผู้ตัดสินบนเวทีครับได้คือคุณปรีชาจันเกต
มาดูคู่ที่ 5 กันต่อเลยนะครับ คู่นี้พิกัด 62 กิโลกรัม เพชรนรินทร์สันติมวยไทยยิมพบกับเพียรโสภาจากกัมพูชา
วัย 27 ปีนะครับทางด้านของเพชรนรินทร์ เพียรโสภานั้น 33 แล้วครับ จากอุบลราชธานีครับเพชรนรินทร์สันติมวยไทยยิม 169 ฟิตซ้อมอยู่ที่รามคำแหง 88 นะครับ นี่เป็นคู่ที่ 5 ครับน้ำหนักลงตัวที่ 62 กิโลกรัมครับ
คู่ต่อสู้ของเพชรนรินทร์ก็คือเพียรโสภานะครับ อยู่ในทีมงานของประธานดิ่งคลองสวนพลูรีสอร์ทครับ วัย 23 ปีครับ สูง 170 เซนติเมตร ข่าวนี้บอกว่าเป็นมวยหมัดหนักนะครับศอกคมครับสำหรับเพียรโสภาครับรายนี้
ติดตามเลยครับเก่งเจอเก่งนะครับคู่นี้ คู่แรกก็เข้าวินไปแล้วครับ มัดจำนะครับ หน้าที่ของอาจารย์ปรีชาจันเกตครับบนเวที
รางวัลพิเศษจากแอนตาซินครับโดยบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดยังรอแจกอยู่นะครับใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยน็อกคู่ต่อสู้เตะก้านคอเข่าลอยศอกกลับแอนตาซินมอบให้ 10,000 บาทถ้าจระเข้ฟาดหางก็รับไปเลย 30,000 บาทครับ
ขวามือนั้นตัวแทนประธานดิ่งครับคุณกีรพงศ์นะครับ น้องทรังนะครับขึ้นไปถอดมงคลให้กับทางด้านของเพียรโสภานักชกจากกัมพูชา ส่วนเพชรนรินทร์นั่นก็ตัวแทนจากสันติมวยไทยยิมครับ รามคำแหง 88 ครับเอาละครับเดี๋ยวดูให้ดีครับคนหนึ่งศอกคมคนหนึ่งหมัดหนัก เพราะฉะนั้นระยะประชิดดูให้ดีครับใครจะเฉือนใครใครจะสับใครครับ แม่ทรงผมน่ารักเสียด้วยครับเพียรโสภา
วันนี้ก็มีแตกไปหนึ่งคู่นะครับเอมี่พิซซ่าครับรายงานจากห้องแพทย์ยังไม่มา ตามดูกันต่อครับคู่นี้แตกหลับนับน็อกครับใครจะเป็นฝ่ายสอยใครกล่วงครับ
นั่นแหละครับฟันเลยครับเพชรนรินทร์ เป็นมวยที่ใช้ศอกได้สวยงามนะครับอีกคนหนึ่ง
แหมจิ้มลำตัวไปแล้วครับ ทำได้ดี หลวงลำตัวเหมือนกันครับเพียรโสภา แม่แต่ต้องระวังครับศอกของเพชรนรินทร์นี่เตรียมงัดอยู่ตลอดครับ
ตัดลำตัวครับเมื่อสักครู่ ต่อยยุ้มข้าวเลยครับ ครับเหมือนเกมจะติดเร็วครับคู่นี้
ดูแล้วพลังกำปั้นนี่หนักหน่วงทั้งคู่ครับเอาล้วงลำตัวครับต่างคนต่างล้วง โอ้โห เป็นอีกคู่หนึ่งครับที่อยู่ในทรงอยู่ในทางเดียวกันแล้วครับคู่นี้ ตัดล่างครับ จิ้มลำตัว
เดินเข้าเกร็งตัวรอบวกรอสวนกับเพียรโสภา เอาละครับ วัดกันเลยครับหมู่หรือจ่าหมู่หรือจ่าเอาจามศอกครับ
ยังไม่เป็นไรครับหน้ายังใสกิ๊กกับเพียรโสภาเจอลำตัวอีกแล้วครับโอ้โหดูต่อยเป็นมวยสากลเลยครับ
เอาครับ คนหนึ่งศอกคนหนึ่งหมัด เดี๋ยวได้เรื่องครับมาแล้ว มาแล้วครับหางคิ้วขวา เพียรโสภาเอา ยกขาพาดคอไปทีนึงครับ
แต่จ่าตัวก็ไม่สนใจครับเดินนิ่งๆเข้าไปหาครับเกร็งลำตัวให้ต่อย โอ้โหเลือดเริ่มไหลมาแล้วครับ เพียรโสภายังงัดอยู่ครับทางด้านของเพชรนรินทร์
ครับ ต่อยเป็นเลยนะครับเพชรนรินทร์ต่อยท้องให้กาดเปิดแล้วก็งัดด้วยศอกครับ เพียรโสภากันดื้อครับ โอ้โหฮุกซ้าย จิ้มลำตัว แรกเลยครับไม่กลัวครับ ไม่กลัวแล้วครับอ้าวครับวันจ่ายครับวันนี้วันจ่ายจ่ายเข้าไปเต็มๆ จ่ายอาวุธเข้าไปเต็มๆก็จ่ายอุศอกเอา
แม่ทางด้านเพียรโสภานี่ก็รอบวกนะครับจังหวะเหมาะๆจิ้มลำตัวอีกทีครับเพชรนรินทร์ เริ่มจะมีโต้คืนนะครับโอ้ฟันคืน
แม่
ยังไม่เข้าครับ
ศีรษะชนศีรษะปลายเท้าเหยียบกันแล้วครับคู่นี้ ใกล้ๆเลยครับ อ้าวครับคนละจึกสองจึกมา มาแพทย์สนามทำหน้าที่ครับ แพทย์สนามทำหน้าที่ครับ ไหวไหมดูสบายมากครับแม่ ไม่เยอะครับ
เกี่ยวมาโอ้โหฟันอีกแล้วครับจะเอาอีกคิ้วหนึ่งครับเพชรนรินทร์ให้มัน balance ให้มันคู่คี่กันครับ ผ่านยกแรก กลับมาที่ป่าตอง boxing สเตเดียมนะครับกับ Muay Thai Super Champ ครับตามหาแผลแตกของเอมี่พิซซ่าครับมาเร็วมาเลยครับคุณเชื้อชัยครับเป็นยังไงบ้าง
ก็รายงานซะหน่อยครับจากห้องแพทย์มาแล้วครับ เอมมี่พิซซ่ามราชภัฏมหาสารคามครับ2ชั้นครับเบาะ18 เข็มครับ
โอ้โห
นี่ครับนี่ก็รายต่อไปครับรอขึ้นให้หมอสอยครับเพียรโสภาแต่ยังไม่เยอะครับ ดูภาพช้าซะก่อนครับ
นี่ครับลูกล้วงลำตัวที่ทำได้หนักหน่วงนะครับนี่ครับฟันเข้าไปครับทางด้านของเพชรนรินทร์ ทั้งจิ้มทั้งฟันเลยครับ ศอกเฉือนนี่เลยครับ โอ้โหแตกช็อตนี้เลยครับ นี่ก็พยายามฟันคืนเหมือนกันครับทางด้านของเพียรโสภา ได้ชื่อว่าเป็นขุนศอกเหมือนกันครับ วันนี้ต้องดูครับหมองูจะเสร็จเพราะงูไหม
นิดเดียวครับสิวๆครับเพียรโสภา ไกลหัวใจเยอะครับนักสู้บนสังเวียนเลือดลุยต่อครับยก2ร่างกายหินทั้งคู่ครับดูครับ อยู่ที่จังหวะแล้วครับระยะประชิดล้วนๆนะครับคู่นี้ เราไม่เห็นแข้งสวยๆครับ
พยายามจะคว้ามาอัดวงในนะครับทางด้านของเพชรนรินทร์โอ้โหเผลอก็งัดศอกครับ แตกอีกข้างหนึ่งหรือเปล่าครับโอ้โห
อ้าวมาสองข้างแล้วครับ
นั่นแหละครับให้มันเท่าเทียมกันครับ
จอมหั่นสะบัดศอกอยู่แล้วครับเพชรนรินทร์นี่ สองข้างแล้วนะครับเพียรโสภา
โอ้โหโดนหมัดขวาครับแม่ท่าทางอาการไม่ค่อยดีครับเพียรโสภา พยายามงัดศอกสู้โอ้ต้องดูนะครับศอกใครคมกว่ากัน ตอนนี้เพชรนรินทร์นำไปแล้วนะครับได้ไปแล้ว2แผลครับ
ฟันไปฟันมาฟันมาฟันไปครับ ขมับสองข้างไปแล้ว
เอาต่ออีกทีนึงครับศอก โอ้โห มาล้มมาหน้าผู้บรรยายครับพร้อมกับเลือดนะครับ จิ้มลำตัวอีกโอ้โหเกร็งท้องให้ต่อยเลยครับ โชว์ถึงท่าทรหดอดทน อ้าวต้องเรียกบริการแพทย์สนามอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้สองข้างครับ ยังไหวครับสบายๆครับ
ดูเหมือนจะที่บริเวณหางคิ้วด้วยนะครับ น่าจะ3แล้วครับคุณมารุตครับ แอบดูคิ้วซ้ายแวบๆครับ มีรอยปิๆไปเหมือนกันครับ
โอ้โหช้าลงไปครับเจอตัดลำตัวเยอะๆนี่มีผลครับทางด้านของเพียรโสภา
ครับ ไม่รู้ครับต้องสวมวิญญาณ เพียรโสภาบ้าเลือดแล้วนะครับ ต้องดึงกลับให้ทรงตัวเองอยู่ในเกมตัวเองให้ได้ครับ ดึงศอกกลับครับนี่ครับแม่รออยู่แล้วครับเพชรนรินทร์
โอ้ โห แต่ก็ยังสู้ครับทางด้านเพียรโสภาครับ หลุนวงในตีได้ไหม คนละเข่า โอ้โหแต่ดูเหมือนว่าแตกไปแล้วนี่แกเปรี้ยลงไปเลยครับ
น่าจะโดนล้วงท้องเลยแหละครับตัดซ้ายตัดขวาครับ ก็พยายามจะกัดฟันนะครับเพียรโสภา ไม่เปลี่ยนทรงไม่เปลี่ยนยุทธวิธีนี่ลำบากครับมุดเข้าไปอย่างนี้ก็เจอศอกตั้งศอกงัดนะครับดูครับ
แม่ดึงศอกกลับไปนะครับแม่ลูกนี้ไปติดลักกะแล้ครับ จิ้มลำตัวเอ้าล้วงคืนเหมือนกันครับ
ครับต้องเปลี่ยนยุทธวิธีครับเพียรโสภา ต้องมีลูกงัดมั่งครับ มุดเข้าไปเจอศอกอีกแล้วเจอต่อยท้องอีกแล้วครับมา ฉลาดครับเพชรนรินทร์ต่อยแล้วรวบเลยครับ
โอ้โหบวมปูดไปหมดเลยครับบริเวณหัวคิ้วครับทางด้านของเพียรโสภา ยังเดินเข้าหาครับโดนลูกถีบของเพชรนรินทร์
ดื้อจริงๆครับกัมพูชารายนี้ ลูกศิษย์ของประธานดิ่งครับโอ้โห เอาครับอย่าหมดกันแล้วกันครับเพชรนรินทร์อย่าหมดกันแล้วกันอย่าหมดกันแล้วกันเอา
เอาโดนลำตัวเข้าไปครับ แม่มีอาการครับโดนลำตัวเข้าไปครับ
โอ้โหเป่าปากปูดๆเหมือนกันครับ อ้าวล่ะครับได้เสียครับแบบนี้ได้ลุ้นได้ลุ้น
กลับมามันกันต่อนะครับกับมวยคู่ที่ 5 วันนี้ครับเพชรนรินทร์สันติมวยไทยยิมกับเพียรโสภาจากกัมพูชา นี่ครับโอ้โหทั้งงัดทั้งสะบัดครับเปิดบาดแผลของเพียรโสภาได้อีกหนึ่งแผลครับ ไปชมภาพช้ากันเลยครับ
เป็นนักมวยที่ใช้ศอกได้เก่งครับเพชรนรินทร์นี่ลูกฟันดอกนี้แตกครับสองข้างแล้วนะครับ นี่ครับลูกสะบัดลูกลาจากนะครับ ดึงศอกกลับครับสวยงามนะครับ นี่ครับจุดเปลี่ยนน่าจะเป็นการต่อยชายโครงต่อยลำตัวแบบนี้ครับ เล่นเอาตัวแข็งนะครับเพียรโสภา ท้ายๆก็พยายามจะฮึดขึ้นมาครับ
สนุกสูสีจริงๆครับคู่นี้ครับ ในช่วงปลายยกสองนี้เพชรนรินทร์ก็โดนลำตัวไปทำท่าตัวแข็งไปเหมือนกัน บูกันต่อครับยกสุดท้ายครับยก3ครับ62กิโลกรัมครับคู่นี้ ลุยแล้วครับโอ้โห บอกลูกพี่ไม่ต้องสั่งผมก็ลุยเลยครับยกนี้สำหรับเพียรโสภา
หัวใจเกินตัวจริงๆครับ หัวใจใหญ่พอๆกับประธานดิ่งครับอดีตแชมเปี้ยน Rajadamnern ครับ สั่งสู้สั่งลุยจริงๆครับแพ้ชนะไม่รู้ครับ มีช็อตเหมือนกันนะครับเพชรนรินทร์โดนลำตัวเข้าไปบางจุด โอ้ทนจริงครับเพียรโสภาเอาครับลุยแหลกครับทำแล้วต่อย โอ้โหแต่ว่านี่ครับลูกตัดลำตัวก็โดนหนักๆเหมือนกันครับเพียรโสภา เขาพยายามจะงัดศอกสวน
ตอนนี้ครับความหวังฝากไว้ที่กำปั้นเลยครับเพียรโสภา อัดลำตัวมีฟันศอกสู้ครับทางด้านของเพชรนรินทร์เอ้า
อ้าว สะดุ้งเหมือนกันครับ ขยับกางเกงครับเพชรนรินทร์ถีบยาวๆไว้ ลูกนี้
ต้องหมุนออกเลยครับเพชรนรินทร์โอ้โหแทงเข่าลูกนี้สวยครับแทงได้แล้วก็รัด
ยังปรุงแต่งได้ดีครับเพชรนรินทร์ ไม่มีแข้งไม่มี อาวุธยาวๆแล้วคู่นี้ยืนกันใกล้ๆครับดูครับ
โอ้มีศอกแล้วครับเพชรนรินทร์สะบัดศอกได้เก่งจริงๆครับ เพียรโสภาแม่ก็ป้อแป้ไปมาเลยครับ แต่ว่ายังไม่หยุดครับโอ้โหเจอหมัดนี้ครับหน้าหงาย โอ้โหเปรี้ยไปหรือเปล่าครับทางด้านของเพียรโสภาครับเจอชุดนี้เข้าไป แม่แต่ว่าจิตใจยังสู้ครับยังเดินเข้าหาเพชรนรินทร์
โอ้ค้ำแต่ว่าทำอะไรไม่ได้ครับเพียรโสภา อย่างว่าครับโดนตัดสีข้างโดนกระแทกด้วยเข่า ช้าลงเลยครับ
โอ้อาศัยดิสเบรกยาวๆครับ
<laughs> นู่นครับ มาแล้วครับเจ้ากำปั้นล้านวิวครับ นั่งเชียร์ เพื่อนคุณพ่ออยู่ครับเพชรนรินทร์
โอ้โหก็ถือว่าสนุกแล้วครับคู่นี้แลกอาวุธกันไปมาครับยังมีฮึดครับเพียรโสภาจิ้มลำตัว
โอ้นักมวยกัมพูชาคนนี้มีหลายก๊อกเหลือเกินครับ ทำหน้าที่ได้สุดยอดมากครับ ถ้าไม่แตกเสียก่อนนี่ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันครับดื้อจริงๆครับใช้ได้เลยครับเพียรโสภา โอ้ยนี่แหละครับทีเด็ดเพชรนรินทร์อย่างนี้ครับ
โอ้โห
จังหวะ 50-50 ตัวเองยังเพลียงพล้ำนี่แม่ดึงศอกกลับอีกแล้ว
แหมขาก็ก้าวจะไม่ไปครับแต่ว่าใจยังสู้ครับทางด้านของเพียรโสภาเดินเข้าหาต่อยไม่ถึง แหมตอนนี้ครับเพชรนรินทร์ก็พลิ้วเลยครับในช่วงปลายยก ก็โดนลำตัวไปนี่มีสะดุ้งเหมือนกันครับ เข้าไม่ถึงครับเพียรโสภา แหมก็ปอแปรปอแปรทั้งคู่นะครับช่วงปลายยก
โอ้โห ใส่กันถึงหยดสุดท้ายจริงๆครับสุดท้ายแล้วเป็นเพื่อนกันครับดูครับ ชิงกันก้นกราบนะครับมาเพียรโสภานั้นแค่23ครับเพชรนรินทร์นั้น27นี่ครับยิ่งใหญ่จริงๆครับภาพแบบนี้ครับนี่คือมิตรภาพบนสังเวียนเลือดครับ ลูกผู้ชายตัวจริงครับแบบนี้ รู้แพ้รู้ชนะข้อสุดท้ายรู้จักให้อภัยกันครับ ไม่มีใครสมบูรณ์ 100% ครับชีวิตดูครับดูครับ พยายามฮึดขึ้นมาครับแต่ว่าเจอลูกเข่าแหลมๆเข้าไปนี่ครับ จิ้มท้องแบบนี้นะครับโอ้โหมันจักมันแหลมมันคมครับ แม่จะมาก็โดนท้องจักเข้าอีกจะมาโดนหมัดเข้าไปอย่างนี้ครับ
แต่ก็เดินนะครับเดินจริงๆครับทางด้านของเพียรโสภาโอ้โหเจอศอกครับนี่นะครับจุดเปลี่ยนเลยครับ ทั้งศอกทั้งเข่า และนี่ครับโอ้โหก้มกราบกันครับภาพที่สวยงามแล้วก็ประทับใจเป็นอย่างยิ่งครับ เชิญพบกับคุณกายรัชนนท์เลยครับ
สู้ขาดใจสมกับเป็นนักชกของมวยไทยซูเปอร์แชมป์จริง ๆ เลยนะฮะสำหรับคู่นี้เอาละฮะ And after three rounds of action, your winner goes to the red corner. ยอดเลยครับ เก่งมาก
มวยไทยซุปเปอร์แชมป์